อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็คือซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อยด้วยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ซี่โครงนะคะ เราก็จะใช้ซี่โครงอ่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะนำไปล้างน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำนะคะ แช่เบกกิ้งโซดานะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แช่ไว้ 15 นาที พอเราแช่ 15 นาทีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงค่ะ เพื่อจะทำให้ซี่โครงอ่อนของเรานะคะ มีความนุ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาทำการหมักหมูกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ เราก็จะใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือและอิริทริทอลนะคะ สามเกลอค่ะ สามเกลอตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะคะ หลังจากใส่ส่วนผสมนะคะ หมักแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากัน หลังจากคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมนะคะ ลงไป จากนั้นนะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปประมาณ ครึ่งช้อนถึง1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาทอดกันค่ะ หลังจากที่เราหมักครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาลงหม้อทอดกันนะคะ ตอนลงหม้อทอดนะคะ ก็พยายามเลือกเอาตัวกระเทียมออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะใส่ทีหลังนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อน วางลงไปเฉพาะกระดูกอ่อนก็ได้นะคะ หรือว่ากระดูกหมูก็ได้นะคะ ที่เรา หมักเอาไว้ พยายามเลือกเอากระเทียมออกก่อนนะคะ กระเทียมเดี๋ยวเราจะเอาไว้อบทีหลังนะคะ เราก็จะตั้งอุณหภูมินะคะที่ 180 องศานะคะ 15 นาที หลังจากครบเวลา 15 นาทีนะคะ เราก็จะเปิดออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการกลับด้านนะคะ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งนะคะ สุกทั่วเท่ากันนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ เราก็จะอบกระเทียมนะคะ ทอดไปพร้อมกับกระดูกหมูนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็กระจายกระจายนะคะ นำเข้าหม้อทอดนะคะ เราจะทำการทอดต่อค่ะ เราจะทำการทอดต่อนะคะที่ 180 องศานะคะ อีก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราเอาออกมาดูนะคะ ก็ให้กลับกระเทียมอีกทีหนึ่งนะคะ กระเทียมจะได้ สุกทั่วๆกันนะคะ ชิ้นที่สุกดีแล้วนะคะ เราก็นำออกมาก่อนได้เลยนะคะ อันที่ยังไม่ค่อยเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะขออบต่ออีกนิดนึงค่ะ อบต่อที่ 180 องศาอีก 3 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูออกมาก่อนนะคะ หมูทอดนะคะ ก็สีสวยกำลังดีเลยค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 18 นาทีนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นของหมูด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆหั่นนะคะ แล้วก็ความแรงของไฟค่ะ หลังจากที่นำหมูออกมาหมดแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมันนะคะ ที่ออกมาจากหมูของเรานะคะ เราก็จะทำการคลุกกระเทียมนะคะ ให้เข้ากับน้ำมันนะคะ แล้วก็ทำการแผ่กระจายกระเทียมให้ไม่ซ้อนกันนะคะ เวลาเราไปอบอะค่ะ เขาจะได้กรอบทั่วๆกันค่ะ เราก็จะอบกระเทียมต่อนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาเช่นเดิมนะคะ เป็นเวลาอีก 3 นาทีค่ะ กระเทียมทอดของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาโรยหน้ากระดูกหมูของเรากันนะคะ ตัวกระเทียมเนี่ยต้องรอให้เขาเย็นสนิทดีนะคะ ก็จะมีความกรอบเพิ่มมากขึ้นค่ะ สามารถโรยให้ทั่วๆนะคะ เพื่อตกแต่งนะคะ เวลาทานคู่กับกระดูกนะคะ ก็จะมีความกรอบและอร่อยมากค่ะ พบกันเมนูหน้าค่ะ